นี่นะคะน้องสุขทำหมันมาแล้วยังไม่ฟื้นค่ะทุกคน ขอนอนล็อกไว้ก่อน หาเหมือนมามกระผูไว้หรอปะค่ะ น้องเอ้ยทุกคนน้องสุขของเรา ลืมตาได้แล้วนะ พาสุขพาสุขลูกกระดิกหางแล้วนะคะเยี่ยวไปหนึ่งครั้งแล้วค่ะทุกคนอืมยังไม่ตื่นดีค่ะโอ้ก็เลยเอามานอนในห้องนะคะเผื่อมันมีปัญหาเนาะทุกคน เห็นไหมคะน้องสุขน้องสุขยังไม่ฟื้นดีค่ะทำหมันมาอันนี้ชุดชุดเสื้อทำหมันนะคะทุกคน โอ้ไม่เอาไม่เอาลูกอืมพาสุขลูก เอาผ้ามาปูของมันก่อนสุขเป็นอะไรลูกหืมเป็นอะไรลูก อืมโอ้ลูกเป็นอะไรเป็นอะไรอืม เป็นอะไรหืม หนูสุขเป็นอะไรลูกหืม โอ้ตื่นแล้วค่ะทุกคนแต่ยังสลึมสลืออยู่นะคะ น้องสุขของเราค่ะ คนอยากอยู่กับคนอยากอยู่กับป้าค่ะปีนขึ้นมาป้าก็เลยเอามานอนอ่าข้างล่างนะคะปลายเตียงค่ะปลายเตียงป้าตอนแรกเอานอนตรงพื้นค่ะทุกคน มันยังอยู่กับคนเนาะอยู่กับป้าเนอะลูกเนาะอืม อยากอยู่กับป้าอ่ะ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  เมื่อกี้เด็กลุกทุกคนเอ้ย หนูทำหมันหนูฟื้นตัวดีแล้วค่ะตื่นขึ้นมาหนูก็หิวเลยนะคะทุกคนอ่ะอ่ะมามองหน้ามานี่เร็วเร็ว เร็วโอ้หิวน้ำเดี๋ยวเอาข้าวกินก่อนค่ะทุกคน หิวมากเลยค่ะ หิวมากเลยอันนี้ชุดชุดนี้นะคะ ชุดป้องกันมันเลีย แผลค่ะทุกคนอ่ะอ่ะลูกกิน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  โอ้ยหนูข้าวน้ำตื่นขึ้นมา กินไปกี่รอบแล้วสองรอบนี้แล้วค่ะทุกคนหนูสบายดีหนูหายดีแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ พามาทักทายนะคะมาดูตั้งแต่หนูไปทำหมันจนกระทั่งหนูฟื้นตัวดีนะคะ ให้แฟนๆเพื่อนๆได้ดูนะคะกินเสร็จแล้วก็มานอนพักค่ะไม่ดื้อค่ะสงสัยเจ็บแผลนะคะทุกคน สงสัยพาสุขเจ็บแผลค่ะพาสุขเป็นไงลูกโอ้ยยังมาทับโทรศัพท์ป้าอีก วันนี้ก็พา มาดูพาสุขนะคะหลังจากทำหมันแล้วเป็นยังไงดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าต้องรอไปตัดไหมอีกนะคะ อันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเอาพาสุขพาสุข เอาทักทายสิโอ้ยเหนื่อยจริงๆดูทุกคนนอนค่ะพาสุขปกติลุกแล้วนะคะสงสัยเจ็บแผลค่ะ